สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนิยายค่ะ ชื่อเรื่องว่ารักโดยพลการนะคะ โดยอัญชรี ตีพิมพ์กับแจ่มใสนะคะ พรีเมียมก็จะเป็นที่ขั้นนะคะ นี่วิบวิบวับวับสวยไหมคะ นี่เห็นไหม สวยเนาะ อันนี้พระเอกก็จะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็เป็นชายในฝันของสาวๆหลายคนนั่นเองค่ะ ส่วนนางเอกก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง เป็นคนหาเช้ากินค่ำนะคะ แล้วก็เป็นติ่งของพระเอกด้วยค่ะ ก็อารมณ์เหมือนประมาณติ่งเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นางก็แอบชอบพระเอกด้วยนะคะ แอบชอบมานานแล้วด้วย แล้วทีนี้พอพอแม่ของพระเอกรู้ว่าพระเอกกำลังจะกลับมาไทยนะคะ ก็เลยถือโอกาสจัดการให้นางเอกเข้าไปอยู่คอนโดเดียวกับพระเอกนะคะ ให้ไปคอยดูแลพระเอกนั่นเองค่ะ ก็แบบเหมือนอยากให้นางเอกไปดูแลแล้วก็คอยสืบสอดส่องข่าวสารของลูกชายให้นางด้วยค่ะ ก็วันแรกที่เข้าไปนะคะ ก็ตลกเลยค่ะ ก็คือทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตกันแบบตลกมากเลยนะคะ ครั้งแรกเจอกันพระเอกก็โป๊ให้นางเอกดูก็โชว์อนาคอนดาให้ดูนะคะ หาไหมอะคะทุกคน <laughs> และจากที่นางเอกตอนแรกก็ปลื้มพระเอกนะคะ ปลื้มมากๆ แล้วทีนี้พอได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆ ก็ทำให้รู้ว่าอืมพระเอกไม่ได้นิสัยดีแบบในอุดมคติ และที่สำคัญพระเอกก็กำลังคบอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ก็เลยทำให้จากที่ตอนแรกอยากจะจีบพระเอกให้ติดก็กลายเป็นว่าค่อยๆถอดใจออกไปทีละน้อยทีละน้อยนะคะ ก็คือความรักจากหนึ่งร้อยค่อยๆลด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 ลงไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเนื้อเรื่องก็ประมาณนี้นะคะ และทีนี้พอพระเอกเลิกกับผู้หญิงคนนั้นนะคะ ก็ทำให้คิดได้ว่าจากที่ตอนแรกพระเอกไม่ได้สนใจนางเอกนะคะ ความรักของพระเอกก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ และทีนี้พอได้ใช้ชีวิตด้วยกันช่วงระยะหนึ่ง ก็ทำให้พระเอกเริ่มชอบนางเอกขึ้นเรื่อยๆ ก็คือจากศูนย์ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นร้อยนะคะ แล้วทีนี้พระเอกก็จะกลายเป็นฝ่ายรุกนะคะ ก็คือขึ้นอย่างหงส์ลงอย่างหมานั่นเองนะคะ พูดง่ายๆเลย ทีนี้ช่วงครึ่งหลังก็จะเป็นช่วงที่พระเอกเดินหน้าจีบนางเอกนะคะ เพื่อให้นางเอกยอมแต่งงานเป็นภรรยาของเขานั่นเองค่ะ ก็สุดท้ายก็ทำได้สำเร็จนะคะ ก็ทำให้นางเอกยอมแต่งงานเป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่าง happy ending ค่ะ ก็ตามฉบับสุขนิยมเนาะ เอ็น ซี ก็มีอยู่นะคะ ขอตีเป็น สิบแปด บวกก็แล้วกันค่ะ แต่มันจะอยู่ช่วงท้ายๆเล่มนะคะ ก็แอบแซบเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ช่วงที่พระเอกกับนางเอกแต่งงานกันแล้วนั่นแหละถึงจะมี เอ็น ซี ค่ะ เออ แต่เรื่องนี้ส่วนที่ชอบนะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของนางเอกกับเพื่อนผู้ชายแท้ทั้งสองคนนะคะ ก็คือสามคนนี้แบบสนิทกันมาก คุยกันแบบเปิดอกเปิดใจรู้ไส้รู้พุงกันหมดเลยนะคะ และบทสนทนาของทั้งคู่ก็แบบฮามากๆเลยนะคะ ถ้าจะฮาแบบไหนก็ลองนึกภาพถึงตอนที่เราคุยกับเพื่อนที่สนิทกันมากๆ แบบไม่ต้องปิดบังตัวตนที่แท้จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองนึกถึงตอนนั้นดูนะคะ แต่ขอแนะนำว่าซื้อมาอ่านเถอะค่ะ คือมันตลกมากจริงๆนะคะ คือนางเอกกับเพื่อนพูดพูดคุยกันทีไรตลกทุกทีเลยค่ะ ตลกมากจริงๆ และเรื่องนี้ผู้ชายในเรื่องนี้ก็แบบมีเมียหลายคนมากเลยนะคะ และผู้หญิงที่เป็นตัวร้ายก็ร้ายมากเช่นกันค่ะ คือยังไงอ่ะ คือผู้หญิงคนนั้นมันคบผู้ชายสองคนในเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือแฟนของพระเอกที่เราพูดถึงนั่นเองนะคะ ก็คือคบกันช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็เลิกกันนะคะ อืม ก็คือคนนั้นนั่นแหละ คือยังไงดีล่ะ ก็ไอ้ผู้หญิงคนนี้เคยเป็น คือกำลังคบกับเพื่อนของนางเอกคนหนึ่งอยู่นะคะ เสร็จแล้วทีนี้พอรู้ว่าเขตกลับมาเมืองไทยนะคะ ก็มาคบกับเขตซ้อนอีกคนนึง ก็กลายเป็นว่าคบสองคนในช่วงเวลาเดียวกันนั่นเองค่ะ และที่สำคัญผู้หญิงคนนี้คือสับรางเก่งมากค่ะ เพราะว่าผู้ทั้งสองคนของนางจับไม่ได้เลยว่าตัวเองมีแฟนเป็นผู้หญิงคนเดียวกันนะคะ ตอนอ่านก็ ตอนที่รู้ว่าพระเอกนั้น แบบเป็นชู้กับแฟนชาวบ้านนะคะ เราอ่านไปเราก็แอบสะใจไป <laughs> แอบสมน้ำหน้ามันค่ะ ก็ ส่วนนางเอกก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ คือรู้ว่า แฟนของเพื่อนมันไปคบซ้อนกับพระเอก ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากปล่อยให้เรื่องเงียบไปอะค่ะ อืม ที่นางปล่อยให้เรื่องเงียบก็เป็นเพราะนางรักเพื่อนนะคะ คือเหมือนเพื่อนจะรักแฟนคนนี้มาก ก็ไม่กล้าทำอะไรที่รุนแรงจนเกินไปเพราะกลัวว่า เพื่อนจะเสียใจแล้วก็คิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้า เป็น ถ้าผู้ชม เจอสถานการณ์แบบนี้จะช่วยเพื่อนยังไงคะ มาแสดงความเห็นกันได้นะคะ แต่ต้องเป็นไปด้วยความสุภาพค่ะ แล้วทีนี้ นางเอกก็ คือได้แต่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบแล้วก็ ค่อยๆพูดแซะพระเอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งพระเอกเริ่มจะสงสัยแล้วก็ได้ทำการสืบอย่างละเอียดนะคะ ก็เลยทำให้ได้รู้ว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้มันเป็นแฟนกับเพื่อนนางเอกอยู่ก่อนแล้ว แล้วทีนี้พอพระเอกรู้แบบนี้นะคะ ก็ ก็ขอเลิกกับเขาเลยค่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่า เรามันมันไม่สะใจตรงที่ อีผู้หญิงคนนี้มันไม่ได้รับโทษหนักเลยค่ะ คือแค่ แค่ได้เลิกกับผู้ชายทั้งสองคนของนางแค่นั้น และทีนี้พอเลิกกับเขตใช่ไหม ที่เป็นพระเอกอะ นางก็ได้เงินจากพระเอกไปเยอะเลยค่ะ จนสามารถใช้ชีวิตเป็นเศรษฐีนีได้สบายๆเลย มันน่าหมั่นไส้ไหมล่ะคะทุกคน เนาะ มันได้รับโทษไม่สะใจเลยค่ะ และ ส่วนที่ชอบอีกอย่างก็คือ คู่รักของแม่พระเอกนั่นเองค่ะ คืออ่านแล้วอยากจะเป็นแม่พระเอกมากๆเลยนะคะ ก็คือ คู่ควงคนล่าสุดเด็กกว่านางตั้งยี่สิบกว่าปี ซึ่งก็คือ เพื่อนของนางเอกอีกคนนั่นเองค่ะ เป็นไงอะคะ กำไรไหมล่ะคะ ได้คบกับเด็กอายุห่างกันตั้งยี่สิบกว่าปี กำไรชีวิตสุดๆเลยเนาะ แล้วก็ คือคู่ของแม่พระเอกก็มีมาให้แซบแค่ไม่กี่หน้านะคะ แต่ก็แซบค่ะ ถ้านักเขียนอยากจะเขียนต่อก็เขียนได้นะคะ ถ้ามีมุก <laughs> หาเรื่องให้นักเขียนแล้วไหมล่ะ เอาละค่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย